ค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เรา ปิกนิกปิ้งย่างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็พากันเดินเล่นนะคะ เดินขึ้นไปบนเนินเขาค่ะ ตรงที่ น้องกับป๊าป๊าเรามาดู แสงเหนือครั้งแรกนะคะ ตรงเขา Kullaberg ค่ะ คุลาเบอรี่
Kullaberg.
เออ Kullaberg <laughs> Kullaberg ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะ
Solen bara står här bara.
น้องพอใจก็ไม่ใส่หมวกนะคะ เขาบอกว่าเสื้อกันหนาวเขามีหมวกอยู่ค่ะ
Om det inte är kallt, då är jag inte
เนี่ยละค่ะ
när det är kallt.
ที่สวีเดนนะคะ ถ้าเกิดแบบว่า มีแดดมาแบบนี้นะคะ เราก็จะพากันออกข้างนอก เดินออกกำลังกายหรือว่า นัดเพื่อนปิกนิก กินข้าวกัน แบบนี้แหละค่ะ
Jag är så smart. Kolla.
เวลาลมมามันก็เย็นอยู่นะคะ น้ำมูกไหล
Pappa, kolla.
เพื่อนๆก็พากันเดินไปข้างหน้าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กลุ่มเพื่อนก็พากันเดินไปแล้วค่ะ
Oh my god, det kliar.
Kliar det?
Ja, nej. Vad betyder svag?
Svag? Betyder det svag. Varsågod. Men med svag kan också vara man inte är stark.
Men jag är stark.
Och svag kan vara någonting som går sönder lätt. Det betyder inte svag.
Nästan alla har
Ja. Det är jättebra med
Jag hörde när vi var i
Mm.
Hilda sa att jeans var inte så bra att ha.
Tyckte hon det?
Jag vet inte, men det känns som jag sa det. Och jag har inte på så mycket jeans.
Men det är bra med jeans.
Ja, du vet såna som jumpan byxor.
ค่ะ
Du kommer ihåg den som var
ข้างบนวิวสวยมากเลยนะคะ
Man ska bort mot bergen och vi ska åka upp Hardanger. Det är så vackert Hardanger och Telemarken.
Ja, det är alltså, det är inte långt ju, men det
Nej, men det tar tid, de här 30 vägarna.
Upp där är jättebra.
เนี่ยท่าอยู่เนี่ยงาม
Där
ก็ได้อยากได้รูปงามนี่ยืนตรงนี้นี่
เออถ่ายรูปหมู่
เอาถ่ายรูปหมู
ถ่ายรูปหมู่ทุกคนกันแล้ว
มาถ่ายรูปหมู
<laughs>
ถ่ายเป็นที่ระทึก
เออ เดี๋ยวซิกกี้ถ่ายให้
ถ่ายไว้เป็นที่ระทึกระเทือน
เอาตั้งกล่องไหน
เนี่ยมุมแบบเนี่ยนี่ไม่ยืนตรงนี้นี่
สวยเนาะ
ไปหาปีไหน
<laughs> เอ๊ะนะ เบื้องหลังภาพสวยๆนะคะ
มันต้องเบื้องข้างบนนะ มันบอกว่ามันจะไปลงเฟซ
เบื้องหลังภาพสวยมันวะดิ
มันแกล้งรุดดากได้หน่อยสองคน
ค่อยๆเดินลงลูก
Och klättra på de här bergen som finns.
Jag vill också.
Ja, där skulle jag.
ค่ะประเทศสวีเดนนะคะเป็นประเทศที่รักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีมากๆเลยนะคะ กล่องไม้ตรงนี้ค่ะก็คือ เขาก็นำ เปลือกกล้วยนะคะมาโชว์มาหย่อนลงในกล่องเนี้ยค่ะให้เราดูว่าถ้าเกิดเราทิ้งลงบนพื้นดินนะคะมันจะใช้เวลาในการย่อยสลายใช้เวลากี่ปีกี่เดือนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกนะคะ ถ้าเกิดกล้วยนะคะก็อยู่ประมาณ1เดือนแล้วก็มีแก้วพลาสติกแก้วกระดาษอะไรเงี้ยนะคะว่าประมาณ3เดือน แล้วก็มีก้นบุหรี่นะคะก้นบุหรี่ก็ประมาณ 1-3 3 ปีค่ะ แล้วก็มีกระป๋องนะคะ กระป๋องอลูมิเนียมก็อยู่ที่ 200 ถึง 500 ปีค่ะ และตรงนี้ก็คือขวดพลาสติกนะคะ ก็ใช้เวลาในการย่อยสลายก็อยู่ประมาณ 450 ถึง 1,000 ปีนะคะ แล้วก็ขวดแก้วค่ะ ก็จะใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายนะคะ นานมาก ก็คือ 1 ล้านปีเลยนะคะ ขึ้นไปค่ะ นี่ก็คือแผนที่นะคะ แผนที่ของไอ เขา KullabergSweden ค่ะ ก็คือตรงนี้ก็คือเป็นสัญญาณเสาเรดาร์นะคะ เพื่อแจ้งเตือนบอกเรือค่ะ เกี่ยวกับการเดินเรือนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนสุดของบนเขาแล้วค่ะ มันก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์สวยนะคะ มองเห็นเป็นทะเลกว้างใหญ่สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวเดินดูด้วยกันนะคะ เขา KullabergSweden นะคะ ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของประเทศสวีเดนนะคะ
ป๊าป๊าบอพอใจ
ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองเฮอร์กาเนสค่ะ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเป็นจุดที่ครอบครัวของแม่น้องนะคะ ที่เรามาชมแสงเหนือกันค่ะ ซึ่งสวยงามมากเลยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ตรงสุดเลยนะคะ สุดเขาเลยค่ะ ยอดเขาเลย ตรงที่น้องพอใจปีนขึ้นไปเล่นนะคะ คนที่ประเทศสวีเดนนะคะ เวลาอากาศดีผู้คนก็จะพาครอบครัวพาลูกพา หมานะคะ ออกมาเดินเล่น รับแสงแดดนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์ สวยงามมากๆเลยค่ะ มาทีไรก็ไม่เคยเบื่อนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าร้อนนะคะ ถ้าเกิดช่วงไหนที่แบบว่าใบไม้ ออกมาเยอะแล้วนะคะ ออกมาเต็มต้นแล้ว เดี๋ยวน้องก็จะพามาดูอีกรอบค่ะ ขับรถขึ้นบนเขานะคะ ชมวิวทิวทัศน์ ข้างถนนค่ะ
พอใจชอบเต้น
ต้นไม้เขียวขจีสวยงามนะคะ ดูแบบนี้ยังไม่น่ากลัวนะคะ ถ้าเกิดไปยืนตรงป๊าป๊าค่ะ ตรงน้องพอใจเดินไปค่ะ แบบเป็นหุบเหวนะคะ ลึกมากๆเลยค่ะ ต้องคอยระวัง ต้องคอยตะโกนบอกน้องพอใจนะคะ ว่าอย่าเดินไปใกล้นะคะ แต่เขาก็มีเขตแบบว่าบอกเราอยู่ค่ะว่าห้ามเดินไปถึงช่วงไหนนะคะ
เขาก็จะพายเรือรอบนี้เผื่อ
พอใจแม่ถ่ายรูปให้ก่อนลูกมา
Pappa,
Ja?
du sa vi skulle klättra någonstans.
Ja.
Are you peeing too?
เบิ่งอยู่บ่เห็นหยังเห็นแต่หนำ หน้าร้อนก็ได้กินไอติมเนาะ อันนี้บ่ได้ร้อนบ่ได้กินไอติม
เดือนหน้าก็ยังบ่ฮ้อนคักดอกเดือนเราตัดดอกไม้นั่นน่ะไอ้ Juni
เหรอ
ฮ้อนแล้ว
นึกว่าปีนี้ฝนสิตกดีอยู่เดะ
มันฮ้อนติ
เพราะว่าหยังว่าติเพราะปกติ Facebook มันย้อนมาน่ะเราใส่เสื้อธรรมดาก็ได้แล้วเดะ
อืม
ใส่เสื้อกันหนาวแบบเป็นเสื้อหนังหรือว่าเสื้อเจ้ใส่จั่งซี้บ่ต้องใส่แบบซี้ก็ได้ มันก็อุ่นแล้วจั่งซี้นะ
อืม
แต่ปีนี้มันยังหนาวอยู่น่ะเห็นบ่
อืม
หนูเลยคิดว่าถ้าเกิดช่วงที่เรา ตัดดอกไม้ฝนตกแรงแท้ล่ะ
ปีที่แล้วตกอยู่เด้เนาะมื้อแรกที่เราไปกันน่ะ
อืม
ตอนมาเจ้าของไปตอนใดได้เป็นได้ไปเฮ็ดงานไปแอบเธอไปส่งกันเธอเธอจะไปไหวแต่เธอเลิกงานมาเธอก็ย่างขาลากแล้ว
ค่ะ หลังจากที่เราเดินขึ้นไปบนเขาชมวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังพากันเดินไปที่รถค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องและครอบครัวค่ะ เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจ ทุกการรับชมคลิป และทุกคอมเมนต์ และทุกการกดไลค์นะคะ ดูค่ะในระหว่างทางที่เราขับรถกลับบ้านนะคะ ตรงนี้มันก็จะมีจุดชมวิวค่ะ แล้วก็จุดให้เรายืนถ่ายรูปนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ซึ่งจะมองลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะเห็นหมู่บ้านค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย